คันว่าเลขกัน คันว่าของรัฐบาลก็ได้ตั้งแต่สุดใหญ่กับสุดล็อกนะ ชุดมื้อนั้นได้แต่วิ่ง มันสิ ฝนมันเร่งได้แล้วนี่
ครับ
เรียกหาลำมันมาตรฐานนี่ได้อพ่อใหญ่98ได้ขามลาว
ครับ
ว่าแต่มันสิล่มนี่ปอดแปดปอดแปด <laughs> ลาวพัฒนา จังได๋จังหลุดกันกระดอกกระเดียนล่มกันมานึ่งถึงตืด <laughs> สำนักใดก็ได้ ลาวพัฒนา มื้อนี้งวดนี้ว่ามันงามคักอยู่ดอก สิงามเขางามเฮาก็บ่จักเนาะประเภทเนาะ
ครับ
มันต้องงามเฮาตัวติ นี่ไปงามนั่นเขาเถอะ งามพวกเฮาผู้ แอดมินเฮา FC เฮา นี่ไปงามเขาให้งามเฮา ลาวพัฒนา19
ขออภัยหลายเนาะปูงวดหนึ่งหลุด
แม่นๆแต่เก่ามันก็บ่ค่อยหลุดดูปานใดเดะล่ะเนาะ
ครับ
มันมา
บาดนี้ครับบาดนี้คันหลุดไปงวดหนึงน่ะเข้าได้ปูบาดนี้มาได้บาดนี้
แล้วเด้เข้า 2-3 งวดมันเป็นจังซั่นน่ะยามใดก็ได้มันหลุดปรับไปมันสิเข้าต่อเนื่องเลย มันก็หลุดเทื่อเดียวมันก็หลุดไปรอบเดียวซั่นล่ะถ้าเก่าว่าเค
ครับ บาดนี้ก็มาแล้วบาดนี้
ยเป็นจังซั่น อันนี้ก็เข้ามาโลด เข้าแตกซำนี้ มันหลุดปรับไปแล้ว6 5เลขเคียงบนล่าง บนล่างเคียง
เขียนตัวหนังสืองามแท้
0 2เขียนอ่านออกผู้เดียวคือข่อยนี่แหม <laughs> ผู้อื่นอ่านบ่รู้จัก มันเพิ่นเขียนตัวใดล่ะนั่นเนาะ อ่านออกผู้เดียวคือปู่คือแต่ผู้เขียนนั่นน่ะ เขียนไว้ผู้อื่นอ่านนำ
ครับผม
7 8 9เด็กเคียงเด้อนี่เด้อเคียงมีอยู่6โตว
02378 9
เลขงาม
เลขติด
เลขติดเลขเคียงเลขตั้งหลัก จัด กันดีๆเลยแก้มือแล้วแก้มือให้ละงวดนี้ละนี่19นี่แก้มือละ จับคู่2 7จับคู่2 7 70 70 97เอาเด้อ FC เอ้ยแก้มือแก้มือ ผิดก็บ่หลายรอบดอกรอบเดียวเท่านั้นละ8 7แก้มือแก้มือแก้มือให้8 7 8 3 8 3 8 9วิ่ง 9 8 9 7 9 8วิ่ง9 7เขียนไม่พอใหญ่ ภาพผิด <laughs> เขียนไม่เขียนไม่ มันสิแบบสุดใจเหมือนตอนเมื่อเก่าเก่าลืมกันต้น
กับผม
ลืมเก่าเก่าตัวนี้ ลืมพอลืมตัวออกซ้ำไหม <laughs> ลืมกระตามมาก
กลม
เด่นเด่นได้นี่เด้อได้รูดนักๆเลยเด้อ เก้าร่องเกียร สตรีมไปเลยเก้า มันมาอีกแล้วรอบนี้
วิ่งเก้ากับเจ็ด
วิ่งเก้าเก็ดรูดเก้ารูดเก็ดนั่นแหละแต่ว่าให้
บนล่าง
นั่นไปเลย กลมเก้าเก็ด กลมเก้าเก็ด ลอง8 9 8 9ล่อง 7 8กัน2 7ล่อง สามตัวบัดนี้มีสองหางเด้อสามตัวเด้อ สามตัวมีสองหาง8 9 7 8 9 7 3 9 7 ทอกันเด้อสามตัวนี่ราคา เก่งทอกัน
ปิดแล้ว
แตกก่อนจังสิมีค่ารถ
อ่านก่อน
เอาเพิ่นอ่านก่อนลาปิดแล้ว
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ปิดแล้วเขา
ต่อให้ตัวใหญ่ก่อน
ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ลาวพัฒนา วันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2565 ลาวพัฒนานะครับผมปู่สมดีงวดนี้ปู่มีความมั่นใจนะพี่น้องชมเนาะมีความมั่นใจ
ลาวพัฒนา
เอาเลขติดบนล่างพี่ชมเลขติดบนล่าง มี0มี2มี3มี7มี8มี9นะครับผม
จัดเหล็กไงไปนำบ่ตัวใหญ่มาก
ครับผม จัดเลี้ยงไว้หอยพี่ชมจับคู่ก็มี27 70 97 87
เอามากันนะจ๊ะ
83 89เน้นที่97วิ่งรูดนะครับผมวิ่งรูด9กับ7เด่นที่9นะครับพี่ผู้ชม ส่วนเลข3ตัวนะครับผมส่วนเลข3ตัว8 9 7 3 9 7จัดหนักๆเท่ากันเลยพี่ผู้ชมนะเอาจัดหนักๆเท่ากัน ให้พี่แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ปู่สมดีให้ลาวพัฒนามางวดนี้แตกแน่นอนพระสันปูว่า ปูจะฟ้าขึ้นฟังลาวสอมเรียดีๆเลยพี่น้องซี่ครับผม
ขนเงิน
กับขนเงินจากฝั่งลาว ข้ามมาฝั่งไทยพี่น้องชม
เอาพวกไปห้าน้อยจังได้ขนสู่รอบ
กับผมโอ้ห้าน้อยได้คนสุรอบมาปู
ขนคู่มือห้าน้อย ขนคู่มือ
ลาวกับขนคือกัน แคปหน้าจอเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม
ลาวสตา ลาวสตาเอาลาวสตานี่มันออกจังไดนี่18แต่มันออก10แต่วันที่18เนาะ มันออกสองเที่ยติแม่นบ่ แม่นบ่
ห้องสรุปว่าที่สรุปให้ ใช้ตัวใด
ตัวพี่ตัว
ได้สรุป
นะ เอาลาวสตาร์ในวันที่18เอาเลขลาวมันมีออกสองเที่ยติ ที่แม่นบ่สุดใจ
บ่ฮู้คือกันเด้อค่ะหนูเล่นบ่เป็นอัน
ครับ ครับ
นี่
มี
ลาว
ลาวสตาร์แล้วก็ลาวพัฒนา
มันก็มา ลาวสตาร์
ครับผม
ลาวพัฒนานี่รอบเขาเล่นกันเนาะ
ครับผม
นี่รอบลาวสตาร์นี่
ลาวสตาร์ส่วนมากสิบ่มีค่อยมีคนเล่นหรอกค่ะ
ครับผม
มันออกจากมื้อเช้าดีเนาะนี่เนาะมันว่าจังไดนี่
อันนี้
กับบ่รู้คือกันตัว
มันออกตัวเดียวกันที่เห็นบ่74เห็นบ่
ครับผมตัวเดียวกัน
274มันมานัดกันแต่ว่าตัวล่าง80
ตัวล่าง80ครับผม
ลาวพัฒนานี่มันออก74แม่นบ่74ล่างบ่แม่นบ่
ครับผม
มันออกตัวเดียวกันเลย74 ลาวสตาร์ มันออกตอนบ่ายจังไดเนาะบ่ได้เดี๋ยวสิได้ถามลูกน้องมั้ง
กับผมอ่ะ
มันว่าสด
FC แคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม จะเจ็บจะจนทุกคนรวยๆกันนะครับผมลาวพัฒนาปู่สมดีมาแล้วครับผม เอาไว้ เจอกันคลิปหน้า
มาพี่น้องเขาก็แคปหน้าจอนะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้
อันนี้คือลาวพัฒนา
ขอให้รวยๆกันนะครับผมกับลาว
วันศุกร์ที่ 19 สิงหา 2565 เนาะครับท่านผู้ชม
นะครับวิ่ง 9รูด9เด้อพี่น้อง FC ครับผม
ลาวพัฒนาปู่สมดีนะพี่น้องเด้อ
เน้นที่97นะครับผม
ส่วนเลขติดเลขวิ่งของปู่ก็มี0 2 3 7 8 9เด้อพี่น้องเด้อ
ครับโชคดีกันทั่วหน้าสวัสดีครับผม